สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้อง FC ทุกท่านมาเปิดราคางัวอยู่หน้าคอกหน้าฟาร์มครับพี่น้องมื้อนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มถาวรฟาร์มเมืองมหาสารคาม หลาย EP พาพี่พาน้องมาเยี่ยมมาชมมื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับผมงัวชุดใหม่เข้ามาสำหรับหลายท่านก็ยังบ่ทันได้ตัดสินใจที่จะ เลือกงัวเข้าคอกเข้าฟาร์มกำลังหาอยู่นะครับผม ก็ติดตามเรื่องเล่าวในคลิปนี้มื้อนี้มีหลายตัวนับแล้วรวมๆเกือบ20ตัวเดี๋ยวไปทักทายกับพี่ถาวรจังไรนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
มื้อนี้มีของดีให้พี่น้องเฮาได้รับชมจักตัวละอ้ายมื้อนี้
มื้อนี้
ทั้งเบิด
12 13โตวครับผม
มีแม่ทองจักตัวละมื้อนี้
แม่ทองมีอยู่4โตว5โตวครับ
ประกันทอง5ตัวนะครับเนาะ
ครับประกันทองวัน4โตว5โตวครับผม
ที่เหลือจะเป็นแม่แยกลูกแล้วก็แม่พึ่งผสม
ครับแล้วก็แม่ลูก
แล้วก็คู่แม่ลูกครับพี่น้องแจ้งที่อยู่ฟาร์มไว้จักหน่อยนะฮะพี่น้องเฮาอยากมารับชม
ครับผม บ้านโคงกุดหวายครับ
บ้านของกุดหวายตำบลเกิ้งเนาะครับเนาะ
ครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับผม
จังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้องถาวรฟาร์มเมืองมหาสารคามมีของดีให้เบิ้งครับมื้อนี้เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันเดี๋ยวเบอร์โทรให้คุณพี่เพิ่นแจ้งจักหน่อยนะครับผมเอาครับ
083ครับผม
083
989
989
9048ครับผม
9048
อีกเบอร์หนึ่งครับผม
อันนี้เบอร์ไลน์เนาะเบอร์ที่ 2เบอร์ใดก็ครับ
ครับผม 095
095
584ครับผม
584
0283ครับ
0283 นะครับผม
ครับผม
Facebook ชื่อว่าจังไดครับพี่
ถาวรหอมวันครับผม
ถาวรหอมวันนะครับผมเอาแม่ที่แรกเป็นแม่ท้องบ่ครับตัวที่แรกเปิดมา
ครับผม ท่องครับผมท่องประกันท่องครับผม
เอานะครับเปิดหัวมาเอาของดีนะครับใส่ใหญ่หนาๆลึกๆนะครับลูกผสมบรามันให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมเลยครับพี่น้องแม่นี่ สูงใหญ่ครับพี่น้อง หนังหนาซาใหญ่นะครับผมชีดงามกระชับดีเบิ้งพี่น้องเบิ้งชีดนะครับ เล่าคิดนะครับรอบโตนะครับเดี๋ยวให้ย่างเบิ้งรอบโตครับพี่น้อง นะครับปิดท้องไปครับบาดนี้
ประกันท่องให้ครับผม
ประกันทองนะครับจักเดือนเราอ้ายอยู่ในท้องเพื่อนน่ะ
จะ4 เดือนแล้วครับผม
4 เดือนเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
กับพอได้อยู่เนาะครับนี่ เอาเบิ้งพอมันจักหน่อยนะครับโอ้วีโก้ วีโก้2 ล้านเนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับวีโก้2 ล้านเด้อครับพี่น้อง ผสมวันที่15มีนา65ครับพี่น้อง วีโก้2 ล้านโชคนรมิตฟาร์มครับพี่น้อง พันธุกรรมลูกตัวที่ไหนครับในท้อง
ลูกโตที่2ครับผม
พันธุกรรมดีเด้อพี่น้องนะครับวีโก้2
ครับผม
ล้านนะครับแม่นี่ หนาลึกนะครับผมสไตล์ลูกผสมบรามันนะครับ เล่ามาดีครับพี่น้อง พ่อเอาได้พี่น้องแม่บอกสำหรับผู้หาลูกผสมบรามันนะครับผม
ประกันท่องให้ครับผม
ประกันติดทองตรวจอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม
หลายไปได้ครับไอ้แม่ที่แรกบัดนี้
79ครับผม
79,000นะครับ
ครับผม
ใหญ่ๆหนาๆบ่มีตำหนิเนาะไอ้เนาะ
บ่มีตำหนิกับประกันตำหนิสากลให้ครับผม
บ่มีตำหนิจักหมองเลยครับพี่น้องนะครับ เอา ให้เบิ้งรอบๆตัวนะครับเปิดมาหัวที่แรก เอาผู้ตัดสินใจเบิ้งตัวแรกเราเฝ้าโทษแล้วพี่น้องนะครับเบิ้งจนจบคลิปบางเที ผู้เพิ่นกำลังเบิ้งเพิ่นสิทั่วกวนนะครับเอานะครับแม่ที่แรกได้งัวทอง
ครับสไตล์บามันเลยครับ
70,000เท่าไหร่ครับป้า
79,000ครับผม
79,000นะครับผม ให้เบิ่งรอบตัวแม่ที่แรกเปิดหัวมามักน้ำเพิ่นอยู่ครับพี่น้องนะครับอยากให้ได้หนาๆทั้งสี่ไปนะครับผมทรงลูกดีแน่นอนครับพี่น้องเพราะว่าแม่ก็ออกเป็นลูกผสมบรามันนะครับ ใหญ่เง่าหนาลึกครับพี่น้องแม่นี่ ราคานี่หายากได้ครับพี่น้องได้ว่าทองนะครับเดี๋ยวทองวิโก้2 ล้านพร้อมนะครับผมของโชคยลมิตรฟาร์มตัวต่อไปแม่ที่2เป็นขาวโบดนะครับเนาะ
โบ๊ทครับผม
มีตำหนิเท่าที่ผมเห็นแรกก็คือ ปลายหูขาดวิ่งนิดนึงเนาะ
แมนครับผม
บ่มีตำหนิหมองใดได้เนาะ
บอครับผมบอ
บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องแม่นี่บ่มีตำหนินะครับ เอาให้เบิ้ง ย่างให้เบิ้งรอบๆตัวจักหน่อยนะครับ ทับไปครับบัดที่นี่
ประกันทองครับผมตัวนี้
ตัวนี้กับประกันท้องให้เด้อครับพี่น้อง นะครับเป็นลูกที่ใดในท้องเพิ่นครับ
ลูกที่สองนี่แหละครับผม
ลูกที่สองส่วนสูงแม่นี่อยู่ประมาณ
45บวกเกือบ150 ครับผมครับผม
145 บวกเนาะ นะครับแม่ที่แรกก็145เนาะ
เกิน150ครับผม
แม่ที่แรกประมาณ 150 นะครับตัวแดงประมาณ150เรื่องขออภัยเมื่อกี้ผมบ่ได้ถามไอ้ส่วนสูงเพิ่นเมื่อกี้ตัวที่2นี่ทองกับทริปเปิลเอ็กซ์ด้วยครับพี่น้องวันที่30เดือน3
แมนครับผม
65นะครับผม เอาตัวนี้ทองเรียบร้อยอันตราซาวให้นะครับ ทริปเปิลเอ็กซ์นะครับ พันธุกรรมโอโรโจ800ครับพี่น้องนะครับ เอาสำหรับผู้อยากจะได้นะครับเอามาฟังราคาจักหน่อยนะครับแม่เท่านี่หลายไปได้ละครับบาทนี้
แม่เท่าเปิดไว้53ครับผม
53,000ประกันทองเด้อครับพี่น้องนะครับตัวนี้ประกันทอง53,000รับประกันติดทองให้
ประกันทองครับผม
นะครับตำหนิมีหม่องเดียวคือ ปลายหูนะครับผม
ครับ
นะปลายหูนะครับขาดออกไปนะครับปลายหูขาดออกไปนิดเดียวนะครับ หม่องอื่นบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
ผมมีครับผม
เอาตัวต่อไปนะครับตัวที่3ครับพี่น้องบาทนี้ ตัวนี้เป็นลูกกระทบ หรือว่าเป็นฮินดูครับพี่ถ้าเบิ้งแล้ว
ลูกกระทบครับผม
เป็นลูกกระทบเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ลำยาวครับพี่น้องนะครับสไตล์
ยาวดีครับสดดีครับ
เลือดฮินดูบราซิลนะครับสดใหญ่ยาวนะครับเป็นแม่สาวเคยมีลูกว่าบ่เคยมีลูกเนาะ
หนึ่งตัวครับผม
มีลูกมาแล้วหนึ่งโตนะตัวนี้ว่าเป็นสาวเป็นเคยมีลูกมาแล้วหนึ่งโตส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
แม่นครับผม 150ครับผม
150ทับไปอ้ายตัวนี้
บอครับผมทองว่าง
ตัวนี้ท้องว่างนะครับมีลูกมาแล้วหนึ่งโตด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับเดี๋ยวให้เบิ้งแข้งขาใหญ่นะครับได้น้ำเลี้ยงกินอิ่มนะครับนอนหลับจักหน่อยผมว่าแม่นี่นะครับโค้งสร้างมาดีครับพี่น้องกระดูกกระเดี่ยวมาดีล่ำยาวพร้อม หลายไปได้แล้วครับไอ้แม่นี่เปิดไว้แม่ที่สาม
เปิดไป 49ครับผม
49,000ตัวนี้กันที่ว่าราคาบ่ดีราคาเนื้อไก่นี่ก็แม่น้อยเนาะ
ครับผม
อันนี้ยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่พี่น้องแต่ว่าเรื่องเนื้อหนังให้เบิ้งนะครับ
แมนครับผม
ผมว่าตีน้ำหนักสำหรับผมนะผมว่า300ขึ้นแน่นอนนะครับผม ปกติง้อโครงนี่นะครับผมให้ได้กินเต็มที่ถ้าขุนเต็มอิ่มเต็มที่ก็400เฮ็ดได้เนาะน้ำหนัก 400 450นะครับเอาต่อไปเป็นแม่ที่4 นะครับผมแม่นี่เป็นแม่แยกลูกหรือ
แมนได้ครับผมได้ ครับผม แม่แยกลูกครับผม
จังไง แม่แยกลูกท้องว่างหรือว่าทับแล้ว
ท้องว่างครับ
แยกลูกท้องว่างได้ครับพี่น้อง150บวกนะครับเนาะ
ครับ
ส่วนสูงมีลูกมาจากตัวแล้วบัดนี้แม่นี่
ตัวหนึ่งครับผมไม่เกิน2ครับ
นะครับมีลูกมาแล้ว1ตัวเป็นลูกกระทบพินดูบาซินนะครับ ให้เบิ่ง ตำหนิมีบ่ครับผม
บัวครับประกันตำนี้ให้ทุกตัวครับผม
แม่นี่บ่มีตำหนิเด้อครับนะครับหลายไปไหนครับแม่ที่สี่
แม่ที่สี่เปิดไว้53ครับผม
50,000กับอีก 3,000 นะครับ
ครับ
อันนี้ ยังมีลูกได้อยู่นะครับเนาะ
ครับผม
เอาบ่มีตำหนิเด้อพี่น้องแม่แยกลูกนะครับ
ครับ
กับผสมไปจับสัตว์แล้วก็ผสมเอานะครับแนวทางผู้เอาไปต่อยอดหรือจะไปเลี้ยงไปขุนเขาฟาร์มก็ได้นะครับเพราะว่าราคาก็อยู่ในเรทที่ยังต่อลงเป็นราคาเนื้อได้เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ ก็ได้ครับผม
หรือจะเอาไปต่อเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ต้นน้ำก็ได้ครับพี่น้องเอาแม่นี่เท่าไรก็ครับราคาว่ากันไว้
53ครับผม
50,000กับอีก 3,000นะครับ แม่ที่สี่
ครับ
ต่อไปแม่ที่ห้า
เอาแม่ทองนี่ครับแม่นวลนี่ครับผม
แม่นวลนี่ติดทองแล้วเนาะ
ติดทองครับผม
เอาสำหรับหาตัวทองนะครับพี่น้องแม่นวลลูกกระทบ150บวกนะครับส่วนสูง ลูกที่ใดในท้องครับ
ลูกที่สองครับผม
ลูกที่สองอยู่ในท้องเพื่อนเด้อครับพี่น้องอันนี้ลูกสองในท้อง นะครับกับพอใดอยู่ครับไอ้ เอาติดท้องเรียบร้อยนะครับ
ครับประกันอันเดอร์ซ่าให้เรียบร้อยแล้วครับผม
ปีศาจแดง PZ 130ผสมเดือนเมษา65เอามีใบมีหลอดครบครับพี่น้อง เอกสารตรวจอัลตราซาวด์มีคลิปตรวจให้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ไผบ่แน่ใจตรวจซ้ำได้เด้อครับพี่น้องนะครับเพื่อให้สบายใจทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ซื้อและผู้ขายผู้ใดไปเลี้ยงทุกคนก็มีความหวังว่าได้งัวแม่ท้องไปเลี้ยงอยากไปเลี้ยงไปรุ่นเอาลูกนะครับเพิ่นว่าคันมันเพิ่นตรวจแล้วยังคาใจตรวจซ้ำก็ได้นะครับพี่ถาวรว่า
ได้ครับผม ครับผม
นะครับเอาคันมีผู้มักน้ำแม่ท้องหลายไปไหนล่ะครับ
59ครับผม
59,000นะครับพี่น้องนะครับ59 150บวกนะครับโบดเข้มๆสีออกเป็นสี เม็ดข้าวเปลือกเนาะเนาะ
แม่นครับผม
นะครับผมเป็นสีนวลสีออกแดงเม็ดข้าวเปลือกนะครับ ต่อไปแม่ที่6นะครับ
แม่ ผสมครับผมเพิ่งผสมพานรอบนะ
แม่นี่เพิ่งผสมพานรอบนะครับเนาะแม่นี่เพิ่งผสมพานรอบนะครับอันนี้ก็150ขึ้นครับพี่น้อง
แม่นครับผม ครับผม
อันนี้ก็จะเป็น แม่ใหญ่นะครับเคยมีลูกมาจากตัวบัดนี้แม่นี่
เคยมีลูกมาหนึ่งโตครับผม
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับเนาะ
ครับผม
เอามีลูกมาแล้วตัวหนึ่งในท้องเพิ่นตอนนี้ทับตัวใดไปครับสติงเล่201นะครับพี่น้องของกามปูฟาร์มนะครับสติงเล่201นะครับเดี๋ยวถ้า อย่างเบิ่งรอบตัวจักน้อยครับพี่น้อง กระดูกเนื้อหนังแข็งขาดีบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้ระบบสืบพันธุ์ก็บ่มีปัญหา
ครับผม
นะครับเอาผสมให้แล้วก็ไปรุ่นเอาผสมวันที่9สิงหา65เด้อพี่น้องนะครับ9สิงหา65สติงเล่201ของกามปูฟาร์มหลายไปไหนแล้วครับอ้ายแม่นี่
แม่นี่เปิดไว้55ครับผม
55,000นะครับเนาะ
ครับผม
เปิดไว้50,000กับอีก5,000เด้อพี่น้องแม่นี่ นะครับออกเป็นลูกผสมบรามันบ่ออกกระทบหลายนะครับปลายหูกับ
ครับ
เหี่ยวนะครับโบดดีนะครับ ราคานี่ต่อรองได้ส่งฟรีภาคอีสานเนาะครับเนาะ
ครับผม
หรือไกลก็นั่นคันคุยกันได้ก็ส่งฟรีฮอดคอกคือกันนะครับที่เหลืออยู่ที่การต่อรองรถมีส่งให้ฮอดหน้าคอกหน้าฟาร์มเด้อครับพี่น้อง
ได้ครับผม
เอาต่อไปนะครับแม่นี่ แม่ที่7แล้วเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
แม่ที่7นะครับเอาซอยผมนับได้ด้วยครับไอ้
เจ็ดครับผม
นะครับแม่ที่7นะครับตัวนี้ เป็นแม่ท้องหรือท้องว่าง
ไปผสมครับผม
แม่นี่ผสมเนาะเพิ่งผสมกับช็อกโกแลต
ครับผม
UNC 17/1 ผสมวันที่9 สิงหา65ด้วยครับพี่น้องนะครับ9 สิงหา65เอาตัวนี้ใหญ่ยาวดีร้อยเท่าไรครับส่วนสูงเพิ่น
150บวกแล้วครับผม150 ขึ้นแล้วครับผม
ประมาณ 150ขึ้นเนาะครับเนาะ
ครับผม
150ขึ้นอยู่ครับพี่น้องแม่นี่ หลายไปได้ไอ้แม่นี่
49ครับผม
40,000กับอีก9,000นะครับผม49,000นะครับแม่ที่7ได้เนาะ
แม่นครับผม
49เอาแม่ที่8นี่นะครับบาทนี้
แม่นี่ครับแม่นวลนี่ครับผม
แม่นวลท้องไปแม่นี่
บ่ไอ้ บ่ท่านอัตราเศร้าครับผมแต่เพิ่นทับมาแล้วเด้
ทับแล้วแต่พ่อได้ตรวจท้อง
เพิ่นทับโตมาครับผม
นะครับอันนี้คือเฮาตีราคาว่างไปก่อนท้องว่างไปก่อน
แม่นถูกต้องครับผม
เอามีลูกมาจากตัวแล้วเพิ่นว่า
2ตัวครับ
มีลูกมาแล้ว2ตัว3ในท้องเนาะ
ครับผม
เอาตัวนี้เป็นลูกผสมบรามันเด้อครับพี่น้อง เนื้อหนังแข้งขา ส่วนสูงแม่นี่อยู่140บวกนะครับผมเกือบ
ครับ 145บวกแล้วครับผม
145บวกเนาะครับเนาะ
ครับผม
45บวกหลายมาได้แล้วครับไอ้แม่นี่เปิดไว้
49ครับผม
40,000กับอีก9,000ตีทองว่างนะพี่น้อง
ครับผม
เอาขันไผมันก็ห้าไปตรวจห้าติดทองกัน
จ้าเพิ่นทับ เพิ่น ฟุกไปครับผม
ฟุกไปครับพี่น้องอันนี้เพิ่นว่าเจ้าของเก่าเพิ่นว่ามีโอกาสติดเนาะ
ครับผมเพราะเพิ่นผสมโตครับผม
เอานะครับไปรุ่นเอาครับพี่น้อง งามอยู่พี่น้องแม่นี่ใหญ่ยาวดีนะครับ เอาขาหนังนะครับเหยียดองศาขาก็งามนะครับตัวนี้พ่อเอานะครับ ต่อไปแม่ที่เก่าเนาะไอ้เนาะ
ครับผมแม่นี่
แม่ที่เก้านะครับตัวนี้เป็นลูกกระทบนะครับผมหูปลายหูเพียงปากพอดีทับตัวไหนไปครับตัวนี้
ตัวนี้แยกลูกครับผมท้องว่างครับ
แม่แยกลูกห้องว่างพ่อได้ทับเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้คือตีราคาทองว่างเลยหลายไปไหนครับแม่นี่
แม่นี่เปิดไว้39ครับผม
39,000สูงอยู่ร้อยเท่าไรครับ
145บวกครับผม
45บวกเง่าดีครับพี่น้องแม่นี่ กระดูกดีเง่าดีนะครับ เอาลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกตัวที่2แยกไปครับผม
แยกไป 2แยกไปขันทองอีกก็เป็นตัวที่3นะครับเนาะ
ครับผม
2แยกไปทองอีกก็เป็นตัวที่3นะครับพี่น้องแล้วให้เบิ้ง เนี่ยหนังแข้งขาจักหน่อยนะครับ ตัวนี้กับบ่มีหมองตำนี้นาะครับเนาะ
บอครับประกันตามนี้ให้เหมือนครับผม
เอา บอตรงบอติงนะหัวนม
ครับผม
นะครับคอขาก็ดีเอาแม่ต่อไปนะครับแม่ที่
นี่ครับผม
10นะครับเนาะเอาขึ้นให้เบิ้งนะครับ ให้เบิ้งไล่ขึ้นให้เบิ้งจักหน่อยครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นเครื่อง อมบ่ครับหรือว่าเครื่องบด
เครื่องโบดครับผม
บดนะครับผมตัวนี้เป็นแม่แยกลูกด้วยน้อยเนาะ
แม่แยกลูกครับผม
แม่แยกลูกลูกที่ใดล่ะแยกไป
ลูกที่สองคือกันครับผม
อันนี้ก็ลูกตัวที่2นะครับ
ครับผม
145 บวก
ครับผม
นะครับส่วนสูงลูกตัวที่2เป็นลูกกระทบฮินดูบาซิน เอานะครับหูเลื่อยปลายปากไปนิดนึงครับพี่น้อง นะครับเอายางเบิ้งรอบๆตัวจักหน่อยนะครับ หลายท่านว่า ก่อนฟังราคาขอเบิ้งรอบตัวจักหน่อยหาบ่มีเวลาได้มาเบิ้งกับเบิ้งในคลิปแล้วก็ตัดสินใจได้นะครับหลายไปไหนล่ะครับอ้ายแม่นี่บาทนี้
39ครับผม
39,000
ครับผม
39,000ราคานี่มันคนกับห้องไว้ที่เหลือมาต่อลงอีกอาจจะได้ราคาถือไปเลี้ยงได้ล่ะพี่น้องนะครับผมก็ถือว่าเป็นราคาที่พอฟังครับพี่น้องจัง39,000ได้งัวใหญ่เกือบ150นะครับผมตีต่ำๆไว้47บวกไปได้น่เนาะ
ครับ แม่นครับผม
อันนี้คือผมตีต่ำๆไปเลยนะครับผมที่เหลือหลักแต่ละเมตรเอาครับพี่น้อง บ่มีปัญหาเนาะมีลูกมีเต้าได้อยู่เนาะ
ได้ครับผม
บ่มีปัญหาครับพี่น้องนะครับตัวที่10ตัวที่ 11นะครับ
อีดำครับผม
ตัวนี้ สีบักตาลสุกนะครับบ้านเฮานะครับแม่ดำโบดนะครับลูกที่ไหนล่ะแยกไปแม่นี่
ลูกที่สองครับผม
2แยกไปคันท้องอีกก็เป็น3นะครับเนาะ
ครับผม
นะครับ ส่วนสูง140บวกครับพี่น้องแม่นี่ เอาทับไปครับไอ้แม่นี่
ท้องว่างครับผม
บ่ได้ทับด้วยครับพี่น้องแม่นี่บ่ได้ทับนะครับท้องว่าง เอาตีราคาคงขุนเนื้อนี่ละพี่น้องหลายไปไหนครับไอ้
35ครับผม
30,000ก็อีก5,000นะครับอันนี้ตีราคาทองว่างขุนเนื้อแม่นั่น39แม่นี่35ยกคู่ไปเลี้ยง ไออาหารครบสูตรนะครับผมใส่ยาบำรุงจักหน่อยมามีลูกได้ด้วยครับพี่น้องมีลูกได้นะครับผมบ่ได้มีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์นะครับเพิ่นรับประกันให้นะครับเอาต่อไปนะครับ
ครับผม
แม่ใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ มีเมือกติดอยู่หางนะครับ เอาตัวนี้ทับไปไอ้
ทับแล้วครับผมผสมให้แล้วครับผมเดี๋ยวไปเอาใบมาให้ครับผม
เดี๋ยวผสมแล้วเนาะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เพิ่งผสมบ่ครับไอ้
ครับผม
ทับพ่อได้ก็ครับ
นี่ครับผม
ช็อกโกแลตครับพี่น้อง UN 417/7ด้วยครับพี่น้องแม่นี่ส่วนสูง150เท่าไหร่
150กว่าครับผม50บวกครับผม
นะครับผมตี55บวกนะครับมีลูกมาจากตัวแล้วครับไอ้
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับผม
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งด้วยครับพี่น้องแม่นี่หลายไปไหนก็ครับเปิดไว้
57ครับผม
57,000นะครับ สำหรับผู้มักส่งสูงครับพี่น้อง นะครับ155บวกด้วยครับพี่น้องแม่นี่ นะครับส่งสูงใหญ่ครับนะครับ อันนี้ก็ ผสมให้แล้วนะครับพี่น้องนะครับรอบผ่านรอบพวกก็เอาไปรุ่นเอานะครับเอามาเบิ้งพาดแม่ลูกครับที่นี่นะครับแม่ลูกใส่ใหญ่ลูกโตผู้ลูกไส้พออะไรครับเพิ่นว่าตัวนี้
ครับผม ลูกไส้ อีหยังบุครับเพิ่นหรือบ่ได้เอาใบกับหลอดเพิ่นมาครับผม
เป็นลูกหลอดได้เนาะ
ลูกหลอดครับผมแต่แม่ผสมให้แล้วครับผม
เอานะครับ แม่ทับให้เรียบร้อยครับทับพอได้ไปเนาะครับไอ้แม่
ครับ นี่ ครับ
แม่ทับ
ได้อาทิตย์หนึงแล้วครับผม
ช็อกโกแลตนะครับ UNC 17ผสมหาสิงหา65ได้พี่น้อง หาสิงหา65นะครับมื้อนี้ผมมาถ่ายทำกับอยู่วันที่ 11 เนาะ
ครับผม
วันที่ 11 นะครับผมอันนี้ แม่ทับให้แล้วลูกที่ใดในท้องครับ
ลูกที่2ครับผม
ลูกที่2นะครับ เอาสูงอยู่ร้อยเท่าไหร่ก็ครับไอ้คู่นี้
165แต่เอา100ไป160ครับผม
แม่สูงประมาณ160ครับพี่น้องนะครับ แม่สูงประมาณ160ลูกเป็นลูกตัวผู้เป็นลูกหลอดเด้อพี่น้องสำหรับผู้มักเฟรมใหญ่160ขึ้นนะครับเป็นลูกกระทบนะครับลูกตัวผู้ก็ นะครับลำยาวดีเด้อพี่น้องนะครับขัดลูกเป็นตัวเมียนะครับผม ล็อตหนาถือว่าสุดคุ้มเลยนะครับหลายไปได้ไหมคู่แม่ลูกคู่นี่
87ครับผม
80,000กับอีก 7,000เด้อครับพี่น้องนะครับ ลูกก็อยู่ประมาณจักเดือนแล้วก็ครับ
ประมาณ4 เดือนนี่แหละครับผม4บ่เกิน5 เดือนครับผม
ลูกประมาณ4-5 เดือนเนาะครับเนาะแต่ว่าใหญ่ครับพี่น้องโดยโครงสร้างของแม่เพิ่น
ครับผม
สำหรับผู้มักเฟรมใหญ่นะครับอย่าพลาดเอาพี่น้องเอาไปปั่นเอานะครับแม่นี่ ทับช็อกโกแลตไฮแล้วนะครับ UNC17 นะครับ160บวกเปิดไว้80,000เท่าไหร่ก็ครับ
87,000ครับผม
87,000เด้อครับพี่น้องนะครับเอานะครับต่อไปอีกคู่หนึ่งนะครับผมแม่ลูกตัวเมียนะครับ
เอาตัวนี้ครับแม่ท้อง
เอาแม่ท้องนะครับ เอาแม่ท้องก่อนเนาะเอาขึ้นให้เบิ้งนะครับไอ้แม่ท้อง เอาลูกกันเร็วลูกกันเร็ว เอาเบิ้งแม่ท้องครับตัวนี้ ตัวนี้ก็มีไล่นะครับผมนะครับอันนี้คืออย่างที่เราเห็นก็คือ มีไล่นะครับเป็นแม่ ท้องที่ไหนครับ
ท้องที่2ครับผม
ท้องที่2นะครับ145บวกนะครับเปิดไล่มาได้ครับแม่นี่
วันนี้ประกันท้องครับผม
อันนี้ประกันท้องให้แล้วเนาะ
59ครับผม
59ท้องโค้มโตลือหลอด
หลอดครับผม
เอาหลอดเอามาเบิ้งนะครับสติงเล่เนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับท้องกับสติงเล่201นะครับผมผสม เดือนกรกฎาคม65นะครับผม เดือนกรกฎาคม65อันนี้ตัวทองไปครับ
ตัวท้องเรียบร้อยครับผม
ตัวทองเรียบร้อยด้วยครับพี่น้องแม่นี่145บวกนะครับราคาอีกรอบนึงนะครับไอ้
59ครับผม
59,000ต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับ59,000ราคาห้องจังต่อรองได้ด้วยครับพี่น้องนะครับ เบิ่งรอบตัวจังน้อยตัวนี้มีคลิปอันตราซาวให้
ครับผม
งัวทองทุกตัวอยู่นี่หลักการถ้าเพิ่นรับประกันทองก็คือตรวจอันตราซาวซะก่อนนะครับก่อนที่มาออกคลิปหรือว่ามาให้ลูกค้าเฮาได้รับชมนะครับผู้บ่แน่ใจก็
ตัวทองทุกตัว
add ไลน์เพิ่นมาขอคลิปก็ได้ หรือมาเบิ่งตัวจริงฮอดคอกเอิ้นหมอมาตรวจก็ได้ครับพี่น้องเอาปิดท้ายเอาคู่แม่ลูกตัวเมียนะครับเป็นคู่เดียวหนึ่งเดียวท้ายคลิปเลยนะครับลูกเจจักเดือนแล้วครับไอ้นี่
ลูกได้เดือนก็กว่าครับผม
เดือนกว่าๆลูกที่ไหน
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกเลยแม่อยู่ประมาณ140เนาะครับเนาะส่วนสูง
ครับ
นะครับลูกหลอดถึงลูกโค้มโต
ลูกหลอดครับผม
พ่อใดครับบัดนี้เป็นลูกช็อกโกแลต UNC 17ด้วยครับพี่น้องนะครับผม เอาออกเดือนมิถุนาเนาะครับเนาะ
ครับผม
ออกเดือนมิถุนา65นี่ใบมีหลอดครบนะครับผม เอานะครับ แม่กับเป็นลูกแรกนะครับผม
ครับ
ลูกสาวก็ได้ มิถุนากับเดือนกว่าจะเข้า2 เดือนเนาะ
แม่นครับผม
มิถุนากรกฎาคม2 เดือนนะครับ2 เดือน นะครับไล่ไปไหนล่ะครับเอาอีกราคาอีกรอบนึงเนี่ย
67ครับผม
67,000นะครับผมได้ลูกแรกแม่สดลูกสวย นะครับยังมีลูกอีกหลายโตครับพี่น้องนะครับ67,000คู่แม่ลูกราคาห้องยังต่อรองได้อีก
ต่อรองได้ทุกโตครับผม
สนใจมาเยี่ยมมาชมตัวจริงได้นะครับผมง้อกลุ่มนี่ที่หลายๆตัวที่เห็นครับพี่น้องนะครับเต็มเดือนของเพื่อนนี่เอาออกมาถ่ายคลิปนะครับกับมาเบิ้งได้ที่บ้านของกุดไว้นะครับตำบลเกื้องอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามหรือโทรมาทางเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ครับผม 083ครับผม
083
989ครับ
989
9048ครับผม
9048นะครับผมถ้าอยาก
ครับผม
add ไลน์ add เบอร์ได้ก็ครับ
095ครับ
095
584
584
0238ครับผม
0238นะครับผมหรือ add เฟซบุ๊กขึ้นมาได้ซื้อเฟซวางได้ก็ครับ
ถาวรหอมวันครับผม
ถาวรหอมวันครับพี่น้องมักแม่ท้องมักแม่ลูกแม่แยกลูกหรือมักโค้งแบบเอาไปขุนเนื้อก็มาต่อรองเอาราคานี่ส่งถึงบ้านครับพี่น้องนะครับบ่ได้คิดค่าส่งน้ำนะครับหอดบ้านหอดเฮือนสบายใจได้เรื่องการรับประกันนะครับเอาบ่ถิ่มบ่หนี้ไปใส่อายเพิ่นว่า
ครับผม
ค่ารับประกันให้แล้วคือดูแลให้นะครับผมถ้างัวท้องก็ภายใน บ่เกิน15มื้อก็พยายามตรวจให้ชัดเจนบ่ว่าเอาไปเลี้ยง บักหลายๆเดือนจังมาว่ามันบ่ท้องบ่แม่นเนาะพี่เนาะ
ครับผม
นะครับเฮาก็อยากให้จริงใจต่อกันนะครับคันว่าท้องถ้าคาใจหรือบางคนบอกว่าอยากให้จบตอนเอาไปส่งเลยคือมาหอดคอกตรวจอีกรอบนึงก็ยังได้
ได้ครับผมได้ครับผม
นะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณนะครับพี่ถาวรนะครับถาวรฟาร์มนะครับผมว่าดีมีคุณภาพราคาประหยัดถูกใจเกษตรกรนะครับราคาหลากหงาโดยแท้จริงนะครับผมจากได้พี่น้องทั้งหมดขอบคุณพี่ไรครับผมสวัสดีคร
ครับผัม
บ